สวัสดีครับ ผมเอก DoCycling ครับ วันนี้พามาพบกับ Fox DHX ห้าจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้มีอาการ wiper นะครับ แตกนะครับ น้ำมันพุ่งออกมา จริงๆ ตัวนี้มันเป็น wiper แล้วก็เป็น oil seal ในตัวด้วยนะครับ แล้วข้างใต้เจ้า oil seal ตัวนี้จะมี O-ring อีกตัว หน้าตา oil seal จะเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะ สีเงินนะฮะ จริงๆ สีขาวผมก็มีนะครับ แต่มันแตกง่าย นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่กว่า แล้วก็ คือตัวนี้วัสดุตัวนี้จะมีอายุการใช้งานตามเวลานะครับ แล้วก็ถ้าโดนน้ำมันแล้วก็คือเริ่มนับเวลาถอยหลังนะครับ ก็เดี๋ยวจะถอดออกมาแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไง ขอบคุณครับ กลับมากับ Fox DHX ห้าจุดศูนย์ นะครับ ก็รื้อมาหมดแล้วนะครับ ตัวนี้แกนเป็นรอยครับ สังเกตนะมีขาวๆไม่ว่านะครับ มีเป็นรอยข้างบนนี่ครับ เป็นเส้น นะครับ เดี๋ยวจะ ซูมให้ดู นะครับ ที่เห็นเป็นเส้นนะครับ ก็ทำใจไปนะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะอยู่ได้นานอยู่นะครับ รอยเยอะพอสมควรอยู่นะครับ ส่วนน้ำมันนี่ดำปีน่าจะไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับ seal แตกเละตุ้มเป๊ะนะครับ ตามที่เห็น นะฮะ ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวก็จะทำต่ออ้ออยากให้ความรู้เรื่องหนึ่งเกี่ยว กับเรื่อง bushing นะครับ ตรงในหูเนี่ยที่เป็นปลอกเนี่ยครับเราเรียก bushing นะครับ ส่วนเจ้าชิ้นเนี้ยที่เป็นแท่งเสียบเข้าไปมีปลอกซ้ายขวาเราเรียกฮาร์ดแวร์นะครับ เวลามันหลวมนะครับฮาร์ดแวร์มันไม่ได้เสียนะครับ อย่างคนเนี้ยไปทำ ฮาร์ดแวร์มาใหม่ ไม่เกี่ยวเลยนะครับ เจ้าตัวเนี้ยเสียนะครับ ส่วนใหญ่จะ bushing เสียนะครับ bushing มีขายนะครับ มีเปลี่ยนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะ คิดทำโปรโมชั่นให้นะครับ กรณีเปิดร้านใหม่ อาจจะเปลี่ยน bushing ให้ฟรีนะครับ สักเดือนหนึ่ง จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะฮาร์ดแวร์ไม่ได้เสีย คุณไปทำฮาร์ดแวร์อย่างนี้มานะครับพูดตรงมันแย่มากเลยครับ ถอดเข้าถอดออกนี่ เสียเสียหมดนะครับ แล้วก็ปลอกเนี่ยก็จะเสียด้วยนะครับ เพราะว่าพูดตรงนะครับ บ้านเราอ่ะ คนทำอ่ะเก่งๆมีครับ แต่มันไม่ทำกันหรอกนะฮะ